ประเทศไทยก็แค่ประเทศเล็กๆ ข้างๆ พม่านั่นแหละ จะมีอะไรน่าสนใจกัน มีนาคม 2024 มารีดูปอง บล็อกเกอร์สายท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสชื่อดัง พูดขึ้นระหว่างไลฟ์สดของเธอ มารีซึ่งมีผู้ติดตามกว่า 300,000 คน มีชื่อเสียงจากการพิชิตยอดเขาที่ท้าทายทั่วโลก ช่องของเธอที่ชื่อว่า ปีนเขาไปกับมารี ได้บันทึกการเดินทางพิชิตเทือกเขาแอลป์ในยุโรป เทือกเขาร็อกกี้ในอเมริกา และเทือกเขาแอนดีสในอเมริกาใต้ สำหรับการเดินทางมาเอเชียครั้งนี้ ประเทศไทยเป็นเพียงจุดพักเครื่องเท่านั้น เธอยักไหล่ให้กล้อง เป้าหมายหลักของฉันคือภูเขาไฟฟูจิที่ญี่ปุ่น กับภูเขาฮาลาซานที่เกาหลีใต้ ส่วนประเทศไทยเหรอ ได้ยินว่ามีสตรีทฟู้ดอยู่บ้าง ก็คงแวะชิมสักหน่อย ปีแอร์สามีของเธอเสริมขึ้น ที่รัก ได้ยินมาว่าเมืองไทยก็มีภูเขาสวยนะ มารีหัวเราะ ขอร้องเลอปีแอร์ ประเทศที่เล็กกว่าบ้านเกิดฉันที่คอร์ซิกาอีก จะมีภูเขาอะไรที่น่าสนใจ ยอดเขามงบลองที่บ้านเราสูงตั้ง 4,810 เมตร นั่นสิ ถึงจะเรียกว่าภูเขาของจริง ทันใดนั้น คอมเมนต์ในไลฟ์ก็ทะลักเข้ามา ส่วนใหญ่เป็นแฟนคลับชาวยุโรปที่เห็นด้วย มารีพูดถูกแล้ว ภูเขาในเอเชียเตี้ยไปหมด ประเทศไทยก็เด่นเรื่องอาหารไม่ใช่หรอ ถ้าจะปีนเขาไปปีนภูเขาจริง ๆ ดีกว่า รอชมวิดีโอจากฟูจิซังนะคะ มีเพียงคอมเมนต์ภาษาอังกฤษไม่กี่อันที่พยายามทักท้วง แต่ก็จมหายในข้อความชื่นชมอย่างรวดเร็ว1 สัปดาห์ต่อมา มารีและปีแอร์เดินทางถึงกรุงเทพ ทุกอย่างเป็นไปตามที่เธอคาดไว้ ความประทับใจแรกที่มีต่อเมืองนี้คือความเล็กและแออัด ตึกพวกนี้สิ เธอพูดขณะถ่ายวิดีโอ เบียดเสียดกันไปหมด ไม่มีความสง่างามแบบปารีสเลย ทัศนคติของเธอเริ่มอ่อนลงเล็กน้อย หลังจากได้ไปลองสตรีทฟู้ด โอเค ฉันยอมรับว่าอาหารที่นี่อร่อยจริง ๆ เธอกล่าวขณะเคี้ยวหมูปิ้ง ถึงแม้สภาพแวดล้อมจะบ้านๆไปหน่อย แต่รสชาติสุดยอดมาก วันที่3ขณะทานอาหารเช้าที่โรงแรม มารีบังเอิญได้ยินบทสนทนาจากโต๊ะข้างๆ พรุ่งนี้จะไปดอยอินทนนท์กันไหม นักท่องเที่ยวแบ็คแพคคนหนึ่งถามเพื่อน ไปสิ ได้ยินมาว่าท้าทายมาก ดอยอินทนนท์ มารีแทรกขึ้นเป็นภาษาอังกฤษที่ค่อนข้างคล่องแคล่ว มันคืออะไรเหรอคะ ยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยไงครับ แบ็คแพคเกอร์หนุ่มตอบอย่างกระตือรือร้น สูง 2,565 เมตร เป็นหลังคาของสยามเลยนะ มารีเกือบพ่นกาแฟออกมา หลังคาของสยาม ล้อกันหรือเปล่า เธอรีบค้นหาใน Google และพบว่าเป็นเรื่องจริง แต่เธอก็ยังไม่รู้สึกทึ่ง 2,565 เมตร ยังไม่ถึง 3,000 ด้วยซ้ำ ที่เทือกเขาแอลป์ความสูงระดับนี้เราเรียกกันว่าเนินเขาเล็กๆ ปีแอร์เห็นแววตาของเธอจึงเสนอว่า ที่รัก เราไปลองปีนกันดูไหม ไหนก็มีเวลาอีก2 วันก่อนจะบินไปญี่ปุ่น ทำไมจะไม่ล่ะ มารีตอบอย่างมั่นใจ เป็นโอกาสดีที่จะทำวิดีโอชื่อว่า ในสายตานักปีนเขาฝรั่งเศส ภูเขาลูกน้อยของไทยเป็นอย่างไร
เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขานั่งเครื่องบินไปเชียงใหม่ และเดินทางต่อไปยังอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ระหว่างทาง มารีก็ยังคงวิจารณ์ผ่านกล้องไม่หยุด ดูพวกเขาที่เรียกกันว่าสูงสิ ที่ยุโรปแบบนี้เรียกว่าที่ราบสูงชัดๆ เมื่อถึงจุดเริ่มต้นเส้นทางเดินป่า มารีเห็นนักปีนเขาชาวไทยจำนวนมาก พร้อมอุปกรณ์ครบครัน ก็อดหัวเราะไม่ได้ ดูคนพวกนี้สิ แต่งตัวเหมือนจะไปปีนยอดเขาเอเวอเรสต์เลย การจะพิชิตภูเขาลูกเล็กๆ แค่นี้ต้องจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ ส่วนตัวเธอนั้นสวมเพียงเสื้อยืดระบายเหงื่อ กางเกงขาสั้น และรองเท้าวิ่ง แถมน้ำหนักเบาในกระเป๋านอกจากกล้องและน้ำก็แทบไม่มีอะไรเลย ปีแยกเริ่มกังวล มารี เราควรเตรียมของไปมากกว่านี้ไหม เตรียมอะไรอีก มารีสวนกลับ ฉันคือคนที่เคยพิชิตมองบลองนะ ที่นั่นอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง 20 องศาเซลเซียส พายุหิมะก็มาแบบไม่ทันตั้งตัว ประเทศเขตร้อนชื้นแบบนี้จะหนาวสักแค่ไหนกันเชียว ทันใดนั้น กลุ่มนักปีนเขาชาวไทยที่กำลังจะออกเดินทาง ก็สังเกตเห็นพวกเขา คุณผู้หญิงจะไปยอดดอยอินทนนท์หรอครับ ชายวัยประมาณ 50 ที่คนอื่นเรียกว่าลุงถามเป็นภาษาอังกฤษ ใช่ค่ะ มีปัญหาอะไรหรอคะ มารีตอบ คุณลุงมองสำรวจอุปกรณ์ของเธอ แล้วขมวดคิ้ว แต่งตัวแบบนี้ไม่ได้นะ ข้างบนอากาศหนาวมาก แล้วอากาศก็เปลี่ยนแปลงเร็วด้วย ขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะ มารีขัดจังหวะ แต่ฉันเป็นนักปีนเขามืออาชีพ พิชิตยอดเขาทุกแห่งในยุโรปมาแล้ว ความสูงระดับนี้สำหรับฉันก็เหมือนเดินเล่นในสวนหลังบ้าน คุณป้าคนหนึ่งในกลุ่มทนฟังไม่ไหว หนูเอ้ย ดอยอินทนนท์ไม่ใช่ที่ล้อเล่นนะ มีคนเกิดอุบัติเหตุบนนี้ทุกปี ฉันเข้าใจความเป็นห่วงของคุณค่ะ มารีกล่าวอย่างสุภาพ แต่พูดจริง ๆ นะคะ เมื่อเทียบกับภูเขาที่ฝรั่งเศส แล้วที่นี่ก็เหมือนสนามเด็กเล่น นักปีนเขาชาวไทยมองหน้ากัน รู้ว่าพูดไปก็คงไม่มีประโยชน์ แต่คุณป้าคนนั้นก็ยังหยิบขนมปังที่ห่ออย่างเรียบง่ายสองสามชิ้นออกจากกระเป๋า เอาเถอะ ในเมื่อยืนยันแบบนั้น อย่างน้อยก็เอาขนมปังนี่ติดตัวไปด้วย ข้างบนไม่มีอะไรกินนะ มารีมองขนมปังจากร้านสะดวกซื้อที่ดูธรรมดาในมือ แล้วแอบขำในใจ เธอมาจากฝรั่งเศส ดินแดนแห่งขนมปังและเบเกอรี่ ขนมปังที่ผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมแบบนี้ ในสายตาเธอ ถือเป็นการดูหมิ่นขนมปังฝรั่งเศสอย่างร้ายแรง แต่เพื่อไม่ให้เสียน้ำใจ เธอก็รับมา ขอบคุณมากค่ะ พวกคุณใจดีจริง ๆ เมื่อหันหลังกลับ เธอแอบกระซิบกับปิแย ดูขนมปังนี่สิ คงซื้อมาจากเซเว่นแน่ ๆ เลย ที่ฝรั่งเศส ของแบบนี้แม้แต่คนจรจัดยังไม่กินเลย ปีแยเตือน ที่รัก เขาก็มีน้ำใจนะ ฉันรู้รู้ มารีตอบ แล้วยัดขนมปังลงไปที่ก้นกระเป๋า ยังไงเราก็ลงมาถึงข้างล่างตอนเที่ยงอยู่แล้ว ไม่ได้ใช้หรอก นักปีนเขาหนุ่มอีกคนพูดภาษาอังกฤษกระท่อนกระแท่นว่า ต้องระวังจริง ๆ นะครับ ดอยอินทนนท์เหนื่อย เจ้าที่เจ้าทางแรงมาก เจ้าที่ มารีหลุดหัวเราะออกมา นี่มันศตวรรษที่ 21 แล้วนะ ยังเชื่อเรื่องงมงายแบบนี้อีกเหรอ ชายหนุ่มหน้าแดง ไม่ใช่เรื่องงมงายครับ มันคือการให้ความเคารพ ต้องเคารพพระภูเขา ค่ะ มารีตอบแบบขอไปขอมา ฉันจะเคารพพระภูเขาลูกน้อยของคุณ ท่ามกลางสายตาที่เป็นห่วงของนักปีนเขาชาวไทย มารีและปิแยก็เริ่มต้นการเดินทางพิชิตดอยอินทนนท์ด้วยอุปกรณ์ที่ไม่พร้อม ช่วงแรกของเส้นทางเป็นไปตามที่มารีคาดไว้ เดินง่ายและไม่ชัน เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่ามันง่ายมาก ที่เรียกกันว่าหลังคาของสยามก็แค่นี้เอง เธอบอกกับกล้อง แต่สิ่งที่เธอไม่ทันสังเกตคือ นักปีนเขาชาวไทยที่มีประสบการณ์ต่างส่ายหัวให้เธอ หนึ่งในนั้นพึมพำ เดี๋ยวก็รู้ มารีเดินไปถ่ายวิดีโอไป ใบหน้าเปื้อนยิ้มสบายๆ ผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เป็นเวลากว่า 10 นาฬิกาเช้า เราเดินมาได้1 ชั่วโมงแล้วค่ะ บอกตามตรงว่ามันง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะเลยค่ะ ดูทางเดินนี่สิคะ ที่ฝรั่งเศสเราเรียกแบบนี้ว่า ทางเดินในป่า แต่เมื่อระดับความสูงเพิ่มขึ้น สถานการณ์ก็เริ่มเปลี่ยนไป อย่างแรกคือ อุณหภูมิอากาศที่เคยอบอุ่น เริ่มเย็นลงและกลายเป็นหนาว เสื้อแขนสั้นและกางเกงขาสั้นของเธอเริ่มไม่เปลี่ยนพอ อากาศเย็นเหมือนกันนะ เธอถูอาค่ะ แต่ก็รีบพูดต่อ แต่ไม่เป็นไร การออกกำลังกายทำให้ร่างกายอบอุ่น จากนั้นคือสภาพเส้นทาง ทางเดินที่เคยเรียบ ค่อยๆ กลายเป็นหินและทางชันขรุขระบางช่วง ต้องใช้ทั้งมือและเท้าปีนไป เฮ้อ เริ่มท้าทายขึ้นมาหน่อยแล้วนะ มารีพูดหอบ แต่ก็ยังง่ายกว่าเทือกเขาแอลป์เยอะ ตอนเที่ยง พวกเขามาถึงจุดพัก มารีตกใจเมื่อพบว่าระดับความสูงเกิน 2,000 เมตรแล้ว อะไรนะ 2,000 แล้วเหรอ เธอมองเครื่องวัดความสูงอย่างไม่เชื่อสายตา แต่เราเพิ่งเดินมาแค่ 3 ชั่วโมงเองนะ ตอนปีนเขาที่ยุโรป การจะขึ้นมาถึงความสูงระดับนี้ต้องใช้เวลาเกือบทั้งวัน แต่เธอก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองประเมินดอยอินทนนท์ต่ำกว่าไป สงสัยวันนี้ฉันฟิตเป็นพิเศษ เธออธิบายให้กล้องฟัง
ตอนนั้นเอง กลุ่มนักปีนเขาชาวไทยที่เจอเมื่อเช้าก็เดินมาถึงจุดพัก เมื่อเห็นมารี คุณป้าก็ถามด้วยความเป็นห่วง หนูโอเคไหม ดูเหมือนจะหนาวนะ มารีเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเธอกำลังสั่น อุณหภูมิบนดอยต่ำกว่าข้างล่างอย่างน้อย 15 องศา และเธอสวมเพียงชุดกีฬาบางๆ ใช่ ฉันสบายดีค่ะ เธอฝืนตอบ แค่ไม่คิดว่าอุณหภูมิต่ำขนาดนี้ ในกระเป๋าป้ามีเสื้อกันหนาว เอาไปใส่ก่อนไหม คุณป้าเสนอ ด้วยทิฐิ มารีปฏิเสธ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมาก เดี๋ยวเราก็จะลงเขาแล้ว ชายหนุ่มคนเดิมอุทาน พวกคุณยังไม่ถึงยอดดอยเลยนะ นี่แค่ครึ่งทางเอง ครึ่งทาง ปีแอร์ถามตกใจ แต่เราเดินมา3 ชั่วโมงแล้วนะ ใช่ครับ จากตรงนี้ไปถึงยอดก็อีก 3-4 ชั่วโมง คุณลุงอธิบาย และทางข้างหน้าจะชันและเดินยากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะช่วงสุดท้าย สีหน้าของมารีเปลี่ยนไป เธอเคยคิดว่าจะใช้เวลาอีกไม่เกินชั่วโมงก็ถึงยอด แล้วก็จะสบายลงเขา แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอคิดผิดทั้งหมด ที่แย่ไปกว่านั้นคือ เธอเริ่มรู้สึกหิวมาก ตอนเช้า ด้วยความมั่นใจเกินร้อย นอกจากน้ำ2 ขวดแล้วเธอก็ไม่ได้เตรียมอาหารอะไรมาเลย ที่รัก ปีแอร์กระซิบ เราหาอะไรกินกันหน่อยไหม กินอะไรล่ะ มารีเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า พวกเขาไม่มีอะไรเลย ทันใดนั้น เธอนึกถึงขนมปังที่ก้นกระเป๋า แม้ในใจจะไม่อยากกินมันเลยแม้แต่น้อย แต่ความหิวก็ทำให้เธอไม่มีทางเลือก เธอแอบหยิบขนมปังออกมา ฉีกซอง มันคือขนมปังไส้ธรรมดาที่หาซื้อได้ทั่วไปในเซเว่นอีเลฟเว่น เอ้ย ที่ฝรั่งเศส ขนมปังแบบนี้ฉันไม่แม้แต่จะชายตามอง เธอคิดในใจ แต่เมื่อเธอกัดเข้าไปคำแรก สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น อาจเป็นเพราะความหิว หรือเพราะอากาศบริสุทธิ์บนดอย ขนมปังธรรมดาไส้ชิ้นนี้ กลับอร่อยอย่างน่าประหลาดใจ เนื้อขนมปังนุ่มๆ กลิ่นเนยหอมอ่อนๆ และรสหวานกำลังดี ท่ามกลางความสูงกว่า 2,500 เมตร ในลมหนาวที่พัดจนตัวสั่น ขนมปังชิ้นนี้มอบความสุขให้เธออย่างเหลือเชื่อ
เป็นไงบ้าง ปีแอร์ถาม มารีไม่ตอบ เอาแต่กินอย่างเอร็ดอร่อย ในที่สุด เธอก็เข้าใจว่าทำไมนักปีนเขาถึงพกขนมปังแบบนี้มา มันพกพาง่าย พลังงานสูง และอร่อยเป็นพิเศษเมื่อกินบนภูเขา หลังจากกินขนมปังและได้พักฟื้นพลังงานแล้ว เส้นทางที่เหลือก็ทำให้มารีได้ตระหนักถึงความโอหังของตนเองอย่างแท้จริง หลังจากผ่านระดับความสูง 2,200 เมตรไปแล้ว ต้นไม้เริ่มบางตา กลายเป็นโขกหินโล่งๆ ทางชันขึ้นเรื่อยๆ บางช่วงแทบจะเป็นแนวตั้ง นี่จะปีนขึ้นไปได้ยังไง มารีมองทางชันเบื้องหน้า ความกลัวปรากฏขึ้นบนใบหน้าเป็นครั้งแรก ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ สภาพอากาศ ท้องฟ้าที่เคยแจ่มใสกลับมีเมฆดำทะมึนเข้ามาปกคลุม อุณหภูมิลดลง และลมเริ่มพัดแรงขึ้น แย่แล้ว ดูเหมือนฝนจะตก คุณลุงพูด เราต้องรีบหน่อย ไม่นั้นจะอันตราย วินาทีนั้น มารีตระหนักถึงชะตากรรมของตัวเองอย่างแท้จริง เธอยืนอยู่บนความสูงเกือบ 2,500 เมตร ในชุดบางๆ ไม่มีอุปกรณ์ที่เหมาะสม และอากาศกำลังเลวร้ายลง ปีแอร์ ฉันคงประเมินภูเขาลูกนี้ต่ำไปจริงๆ เธอสารภาพออกมาเป็นครั้งแรก ลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ กางเกงขาสั้นของเธอไม่สามารถต้านทานความเย็นได้ ขาของเธอเริ่มสั่น ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะความหนาวหรือความกลัว เราลงเขากันเถอะ เธอในที่สุดก็พูดประโยคนี้ออกมา แต่การลงเขาก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ทางที่เดินขึ้นมาเริ่มลื่นลงท่ามกลางลมและหมอกที่หนาทึบจัด พลาดเพียงก้าวเดียว อาจหมายถึงการลื่นไถลตกเขา ในขณะที่มารีกำลังสิ้นหวัง กลุ่มนักปีนเขาชาวไทยก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง คุณผู้หญิง ตามพวกเรามานะ คุณป้าไม่พูดพร่ำทำเพลง ถอดเสื้อกันหนาวของตัวเองมาคลุมให้มารี ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพวกเราจะพาลงไป ชายหนุ่มคนนั้นก็ถอดถุงมือของตัวเองให้เธอใส่ไว้ ไว้นะครับ มือจะได้ไม่แข็ง ส่วนคุณลุงก็นำทางอยู่ข้างหน้า ทุกคนระวังด้วย เกาะกลุ่มกันไว้ อย่าหลุดจากแถว ด้วยความช่วยเหลือของกลุ่มนักปีนเขาชาวไทย มารีและปีแอร์ก็เริ่มเดินทางลงจากเขาอย่างทุลักทุเล ตลอดทาง มารีเกือบจะลื่นล้มหลายครั้ง แต่ก็ได้คนข้างๆช่วยพยุงไว้ ค่อยๆไป ไม่ต้องรีบนะหนู คุณป้าคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆ ดอยอินทนนท์ดุร้าย แต่ถ้าเราระมัดระวังก็ปลอดภัย ตอนนั้นเอง มารีถึงเข้าใจว่าทำไมคนไทยถึงบอกว่าต้องเคารพพระภูเขา มันไม่ใช่ความงมงาย แต่เป็นการยำเกรงต่อพลังของธรรมชาติ ระหว่างทางลงเขา เธอกินขนมปังอีก2 ชิ้น คราวนี้เธอรู้สึกขอบคุณจากใจจริง ต่อคนที่ให้ขนมปังกับเธอ ถ้าไม่มีอาหารพวกนี้ เธออาจจะไม่มีแรงแม้แต่จะเดินลงจากเขา ขนมปังนี่อร่อยจริงๆค่ะ เธอพูดทั้งที่น้ำตาคลอ มันเป็นน้ำใจของคนปีนเขาด้วยกันนะหนู คุณป้ายิ้ม เพื่อนร่วมทางต้องดูแลกัน ยิ่งหนูเป็นแขกก็ยิ่งต้องดูแล
หลังจากเดินทางลงเขาอย่างยากลำบากนาน4 ชั่วโมง ในที่สุดพวกเขาก็กลับมาถึงจุดเริ่มต้น ขาของมารีแทบจะยืนไม่ไหว แต่สิ่งแรกที่เธอทำคือโค้งคำนับขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือ ขอบคุณ ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ถ้าไม่มีพวกคุณ ฉันอาจจะ อย่าพูดอย่างนั้นเลย คุณลุงโบกมือ คราวหน้า มาใหม่ ก็เตรียมตัวให้พร้อม ดอยอินทนนท์ยินดีต้อนรับเสมอ แต่ต้องมาด้วยวิธีที่ถูกต้อง มารีพยักหน้ารับอย่างแข็งขัน เธอมองกลุ่มคนที่เธอเคยดูถูกว่าเป็นชาวเกาะเล็กๆ ด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความเคารพ คืนนั้นที่โรงแรม มารีทำสิ่งหนึ่ง เธอเดินไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นที่ใกล้ที่สุด และซื้อขนมปังแบบที่เธอกินบนดอยมา10 ชิ้น มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ หรือเป็นเพราะเราหิวมากบนนั้น ปีแอร์ถาม คำตอบทำให้เธอประหลาดใจ แม้จะนั่งอยู่ในห้องพักโรงแรมที่แสนสบาย ขนมปังจากร้านสะดวกซื้อธรรมดาชิ้นนี้ ก็ยังคงอร่อย มันอาจจะเทียบไม่ได้กับขนมปังทำมือจากร้านหรูในฝรั่งเศส แต่ก็มีเสน่ห์ในแบบของมันเอง สะดวก ราคาไม่แพง และอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ประเทศไทยนี่เป็นที่มหัศจรรย์จริง ๆ มารีพูดกับปีแอร์ แม้แต่ขนมปังในร้านสะดวกซื้อยังใส่ใจขนาดนี้ เธอเปิดโน้ตบุ๊กและเริ่มเขียนเกี่ยวกับประสบการณ์ครั้งนี้ เธอคิดอยู่นานว่าจะใช้หัวข้ออะไรดี และสุดท้ายก็พิมพ์ลงไปว่า ฉันขอโทษสำหรับความเย่อหยิ่งของฉัน บทเรียนเรื่องความถ่อมตน ที่นักปีนเขาฝรั่งเศสได้เรียนรู้ในประเทศไทย ในตอนท้ายของบทความ เธอเขียนว่า ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเล็กๆ แต่เป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เพราะภูเขาที่สูงตระหง่าน แต่เพราะน้ำใจของผู้คนที่อบอุ่น ฉันจะกลับมาอีกครั้ง และครั้งหน้าฉันจะมาพร้อมกับความเคารพอย่างสุดหัวใจ วิดีโอของมารีถูกอัปโหลดขึ้น และภายใน 24 ชั่วโมง ก็มียอดวิวทะลุ 500,000 ครั้ง สร้างสถิติสูงสุดให้กับช่องของเธอ ชื่อวิดีโอคือ เมื่อนักปีนเขาฝรั่งเศสผู้โอหัง ได้พบกับดอยอินทนนท์วันที่น่าอับอายที่สุดในชีวิตของฉัน ในวิดีโอ เธอเปิดเผยความโง่เขลาของตัวเองอย่างไม่ปิดบัง ตั้งแต่คำพูดดูถูกในช่วงแรก จนถึงภาพที่เธอกำลังลงเขาอย่างหมดสภาพ หรือแม้แต่ฉากที่เธอกำลังกินขนมปัง จากร้านสะดวกซื้อด้วยความอร็ดอร่อย คอมเมนต์ถล่มทลาย ไทยโอ้พระเจ้า มารี คุณกล้าหาญมากที่เปิดเผยความผิดพลาดของตัวเองแบบนี้ นี่เป็นวิดีโอปีนเขาที่จริงใจที่สุดที่เคยดูมา คนไทยใจดีมาก ถ้าเป็นที่อื่น ใครจะมาสนใจคุณ คุณป้าคนนั้นทำให้ฉันคิดถึงคุณย่าของฉันเลย ชาวญี่ปุ่นคอมเมนต์ ความมีน้ำใจของคนไทยเป็นที่รู้จักกันดี คุณโชคดีมากที่เจอคนดีๆ แบบนี้ ชาวอเมริกันคอมเมนต์ เดี๋ยวนะ คุณบอกว่าขนมปังนั่น ราคาแค่ 20 บาทหรอ ที่อเมริกาแค่บาร์พลังงานอันเดียวก็ 5 ดอลลาร์แล้ว ที่น่าสนใจที่สุดคือปฏิกิริยาจากชาวฝรั่งเศสด้วยกันเอง มารี เธอทำให้พวกเราชาวฝรั่งเศสหน้าหนา แต่ฉันก็อยากลองขนมปังนั่นเหมือนกันนะ ในฐานะคนฝรั่งเศส ผมละอายใจมาก พวกเราหยิ่งโสกันจริง ๆ วิดีโอนี้กลายเป็นไวรัลในประเทศไทยเช่นกัน เมื่อถูกแปลเป็นภาษาไทย ชาวเน็ตไทยมีปฏิกิริยาที่อบอุ่นอย่างน่าประหลาดใจ ดีใจที่เขาลงมาได้อย่างปลอดภัย คราวหน้าอย่าลืมพกเสื้อกันหนาวมาเยอะๆนะ จริงๆ พวกเราเองก็ประมาทต่อดอยอินทนนท์บ่อยครั้ง เขาไม่ใช่คนแรกหรอก ที่น่าทึ่งมากคือตอนนี้ วิดีโอนี้ทำให้เกิดกระแสขนมปังเซเว่น fever นักท่องเที่ยวต่างชาติหลายคน พากันไปซื้อขนมปังเนยสดแบบที่มารีกิน ถึงกับมีคนพูดติดตลกว่า ควรจะเสนอให้เป็นมรดกโลก
3 เดือนต่อมา มารีรักษาสัญญา เธอกลับมาประเทศไทยอีกครั้ง คราวนี้เธอเตรียมตัวมาอย่างดี และสามารถพิชิตยอดดอยอินทนนท์ได้สำเร็จ บนยอดดอย เธอถ่ายรูปหนึ่งใบ ในมือของเธอคือขนมปังจากร้านสะดวกซื้อ ด้านหลังคือทะเลหมอกอันงดงาม ภาพนี้กลายเป็นภาพหน้าปกช่อง YouTube ของเธอ พร้อมคำบรรยายว่า ความถ่อมตนคืออุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดของนักปีนเขา ภายหลังกรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ประเมินว่า วิดีโอของมารี ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวสายเดินผามายังประเทศไทยได้อย่างน้อย 10,000 คน และยอดขายของขนมปังไส้ธรรมดายี่ห้อนั้น ก็เพิ่มขึ้นถึง 300%และเรื่องราวที่น่าประทับใจที่สุดคือ คุณป้าคนที่เคยช่วยเหลือเธอ ได้กลายเป็นเพื่อนกับมารี ทุกครั้งที่มารีมาเมืองไทย เธอจะแวะไปเยี่ยมคุณป้าเสมอ และยังเรียนรู้ที่จะพูดคำว่า ป้าสบายดีไหมคะ อย่างที่ชาวเน็ตคนหนึ่งได้แสดงความคิดเห็นไว้ เรื่องราวนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า การพิชิตยอดเขา ไม่ได้อาศัยแค่อุปกรณ์หรือทักษะ แต่ต้องอาศัยความถ่อมตน และน้ำใจระหว่างเพื่อนมนุษย์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าคุณกดติดตาม ผมจะได้จำคุณได้ไงล่ะ เรื่องราวในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกคน ถ้าใครมีประสบการณ์จริงคล้ายๆกันแบบนี้ ก็สามารถเข้าไปแบ่งปันได้ที่เว็บไซต์ทางการของผมเลยนะ หลังจากที่เราตรวจสอบแล้วว่าเป็นเรื่องจริง เราจะส่งของขวัญเล็กๆ น้อยๆ ไปให้ด้วย ขอบคุณทุกคนมากครับ
ดอยอินทนนท์เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ ในเขตเทือกเขาฉาน สูง 2,565 เมตร เป็นที่รู้จักในนามหลังคาสยาม เนื่องจากความสูงและเป็นสถานที่สำคัญสำหรับการท่องเที่ยว และการวิจัยทางธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ของดอยอินทนนท์ย้อนกลับไปถึงยุคโบราณและยุคปัจจุบัน เดิมที ดอยอินทนนท์ถูกเรียกว่าดอยหลวงอ่างกา หรือยอดเขาหลวง เนื่องจากมีแอ่งน้ำที่เชิงเขา ซึ่งเป็นที่รวมตัวของจิงโจ้จำนวนมาก ชื่อนี้มาจากประเพณีของชาวกะเหรี่ยง ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองในพื้นที่ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นดอยอินทนนท์เพื่อเป็นเกียรติแก่อินทวิชยานนท์เจ้าชายองค์สุดท้ายของอาณาจักรเชียงใหม่ อินทวิชยานนท์เป็นบุคคลสำคัญในการปกป้องผืนป่าทางตอนเหนือของประเทศไทย และถึงแก่กรรมในปีพ.ศ. 2447 พระศพของท่านถูกฝังไว้บนยอดเขา ซึ่งยังคงเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนา ชาวกะเหรี่ยง ชาวกะเหรี่ยงอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้มานานหลายศตวรรษ โดยพึ่งพาการเกษตรกรรม และการรวบรวมทรัพยากรธรรมชาติ ในอดีตพื้นที่ดังกล่าว เคยถูกใช้เพื่อปลูกฝิ่น ซึ่งเป็นปัญหาสังคมที่สำคัญในช่วงทศวรรษ 1960 และ 1970 ในปีพ.ศ. 2557 รัฐบาลไทยได้เริ่มอนุรักษ์ป่าไม้ รอบดอยอินทนนท์เพื่อป้องกันการตัดไม้และการปลูกฝิ่น ต่อมาในวันที่ 2 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2515 อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการ ให้เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 6 ของประเทศไทย ครอบคลุมพื้นที่ 482.4 ตารางกิโลเมตร อุทยานแห่งนี้เป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกในภาคเหนือของประเทศไทย ที่ได้รับคุ้มครอง และเป็นแหล่งสำคัญในการศึกษาประวัติศาสตร์ธรรมชาติ มีนกมากกว่า 500 ชนิด ภายใต้พระบรมราชูปถัมภ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 โครงการหลวงต่างๆ เช่น สถานีวิจัยอินทนนท์ ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2529 ได้เปลี่ยนการปลูกฝิ่นเป็นการปลูกพืชชนิดอื่น เช่น โรโดเดนดรอน ผัก และไม้ยืนต้น โครงการนี้ได้ช่วยให้ชุมชนชาวกะเหรี่ยง พัฒนาความเป็นอยู่ และพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เจดีย์กู่ สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พ.ศ. 2537 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พ.ศ.
2535 เจดีย์ทั้งสองตั้งอยู่บนยอดเขา และมีคุณค่าทางพุทธศาสนาอันโดดเด่น น้ำตกวชิรธาร น้ำตกที่สวยงามเชิงเขา บันทึกสภาพอากาศ ในปีพศ 2560 อุณหภูมิต่ำสุดบันทึกไว้ที่-5 องศาเซลเซียส ปัญหาสิ่งแวดล้อม ในปีพศ 2557 นักท่องเที่ยวได้ปล่อยขยะจำนวน 36 ตัน ซึ่งนำไปสู่การจัดทำแผนการอนุรักษ์ ดอยอินทนนท์ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่สำคัญทางธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นสักขีพยานของวิวัฒนาการทางสังคม และการอนุรักษ์ของประเทศไทย ซึ่งได้เปลี่ยนจากพื้นที่ปลูกฝิ่น เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืน หากคุณวางแผนที่จะมาเยี่ยมชม โปรดแต่งกายให้อบอุ่น และเคารพสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ